บิลลี่ค่ะ หอมนุ่มกรอบอร่อย ขายอยู่ที่ตรง ตรงนี้เขาเรียกตลาด
ตลาดโต้รุ่งค่ะ
ตลาดโต้รุ่งที่น่านนะคะ โอ้ยทำใหม่ๆเลยอ่ะ
ธรรมดาสองค่ะ
นี่นี่ก็ตีตีแป้งเขาขายดีนะคะ
ธรรมดาสองมาแล้วนะคะ
ฝรั่งชอบมาซื้อของเขาอร่อยจริง เนี่ยมีไข่ก็ใส่ไข่ใส่กล้วย แผ่นเท่าไหร่คะ
กล้วยหอมแผ่นกล้วยหอมไข่สี่สี่สิบห้าบาท
ธรรมดาเท่าไหร่คะ
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทเองนะคะ นี่นี่เขาทอดใหม่ กันควันเหม็น เขาก็มีท่อทำทำท่อออกไปด้วย นี่นี่นี่
สั่งได้นะคะ
ทอด ทอดกรอบนะคะ มีเมนูด้วยน่ากินมากเลย
ธรรมดาสอง
ขายดีนะคะ
สามสิบค่ะ
นี่นี่อันนี้ก็คือแป้งเขา
อันนี้ด้วยค่ะหนึ่งค่ะ กำไรอันนึงใช่ไหมของเพื่อนใช่ปะ
สูตรสูตรของทางร้านนะ
เป็น สี่ห้านะคะ
ขายดีทำไม่ทันเลยก็เลยพูดไม่ได้นะคะ <laughs> ทอดกรอบๆกรอบกิ๊บเลยอ่ะ นี่นะคะ เป็นเป็นเมนูนะคะ สี่สิบห้าห้าสิบ
โรตีกล้วยหอมราดช็อกโกแลต อ่าเดี๋ยวลองถามเขาให้
นี่ เขามีเขามีรักแบบธรรมชาติ <laughs> ให้ควันออกไปด้านนี้
เอาโรตีกล้วยหอมราดช็อกโกแลต
ได้ค่ะใส่ไก่ไหมคะ
อ๋อ
เออเอาใส่มันก็ได้
ค่ะ
ไม่ไม่เอาไม่ใส่ไข่เลย
ค่ะ
เชิญพี่ใส่
นี่เขาราดนม ราดนม
มันเป็นโรตีโบราณ
อืมกรอบน่ากินเลยโอ้โหแผ่นใหญ่อ่ะ แผ่นใหญ่นี่นี่ทำกล้วยทำเป็นโรตีกล้วย นี่เขาก็ผึ่งไว้ให้น้ำมันไหลออกมา นี่นะคะ
ก็หอมไข่ค่ะ
มีโรตี โรตีตบแล้วก็โรตีโบราณด้วยนะคะ เนี่ย น่ากินมากเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ มาอุดหนุนนะคะ ขายขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายทุกวันขายยกเว้นขายจันทร์ถึงศุกร์ค่ะยกหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์หยุดเกือบมาผิดวัน
ค่ะขายตั้งแต่ห้าโมงถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
เออ อ๋อค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ นี่นี่เขาทำใหม่ๆ
ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> แม่ค้ากล้ามใหญ่เลย <laughs> เออ